บรรยากาศที่วัดกุดแห่พัฒนารามค่ะ บ้านนานกหงส์ตำบลนาทรายน้ำรอด อำเภอพิบูลรักษ์เป็นไปด้วยความเงียบเหงานะคะ ไม่เหมือนปีที่ผ่านมาที่มีนักท่องเที่ยวและนักเสี่ยงโชคแห่มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดอย่างไม่ขาดสายค่ะ บางวันนั้นแทบที่จะไม่มีที่จอดรถ แต่วันนี้นะคะกลับเงียบเหงาเพราะการระบาดของเชื้อโควิด -19 แต่ก็ยังพอมีชาวบ้านเข้ามากราบไหว้รูปปั้นหลวงปู่พิบูลในศาลาที่เพิ่งสร้างเสร็จค่ะ ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านนานกหงส์ในอดีตนั้นนะคะ กุดแห่แห่งนี้เป็นลำห้วยลึก มีจระเข้อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนไม่กล้าลงไปทำมาหากิน เนื่องจากกลัวจระเข้ในลำห้วยแห่งนี้ ชาวบ้านจึงได้นิมนต์หลวงปู่พิบูลวัดพระแท่นบ้านแดงอำเภอพิบูลรักษ์มาปราบค่ะ และเพื่อให้ลูกหลานในปัจจุบันได้ระลึกถึงบารมีของหลวงปู่พิบูลจึงร่วมใจกันสร้างศาลาขึ้นตรงหน้าวัดกุดแห่พร้อมกับนำรูปปั้นหลวงปู่มาประดิษฐานไว้ให้ลูกหลานได้กราบไหว้ขอพร ส่วนการสร้างกำแพงวัดและประตูวัดจะมีรูปปั้นจระเข้ไว้เป็นจำนวนมาก เรียงรายเป็นกำแพงด้านหน้าเพื่อแสดงเป็นสัญลักษณ์ว่าจุดนี้ในอดีตมีจระเข้ดุร้ายจำนวนมากสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ก็ไม่พลาดที่บริเวณข้างบันไดขึ้นบนศาลาจะมีกระดานเขียนตัวเลขไว้เผื่อใครที่สนใจจะนำไปเสี่ยงโชค และมีโชคลาภในงวดแรกของปีเสือนี้ค่ะ ซึ่งคนที่มาวัดก็จะมองเห็นเลขบนกระดานกันทุกคนนั่นก็คือเลข 713 คนชอบเสี่ยงโชคบางคนก็จะนำเลขไปจับคู่กัน เช่น ยอดเงินในตู้เซฟนะคะจำนวน 471,995 บาทตามความเชื่อของแต่ละบุคคลที่ห้ามกันไม่ได้ ถึงแม้ว่าราคาลอตเตอรี่จะมีราคาแพงค่ะ ก็จำยอมซื้อเพื่อเสี่ยงดวง เพื่อจะได้รับโชคใหญ่ในงวดนี้ก็เป็นได้ค่ะ